สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับ เมื่อที่ประชุมรัฐสภานะครับ สสเสนอรัฐบาลนะครับ แจกเงินสดโอนเข้าบัญชีโดยตรงนะครับ ให้คนจนนะครับ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คนละ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ดีกว่าแจกเงินแห้งเหมือนที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ ว่าจะมีรายละเอียดแบบไหนกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่าข้อมูลมีประโยชน์ก็แชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะครับ ในการประชุมร่วมกันที่รัฐสภา ที่มีนายชวนหลีกภัยเป็นประธานรัฐสภาทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมนะครับ โดยก่อนเข้าสู่วาระการประชุมของสสฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนะครับ เพื่อให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยนายสุภชัยใจสมุทรนะครับ สสฝ่ายรัฐบาลได้เสนอว่า รัฐบาลแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า โดยแจกบัตรคนจนแต่ไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมกว่าการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืน จะทำอย่างไรนะครับ รวมถึงในอดีตหาเสียงค่าแรงขั้นต่ำ จบปริญญาตรีได้เงินเดือนขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ไม่เคยเกิดขึ้นจริง พรรคภูมิใจไทยเห็นว่ามาตรการ ยู โอ บี คือการคืนเงินสดให้แก่ประชาชน หลักประกันรายได้ทั่วหน้าให้แก่ประชาชน ผู้มีรายได้น้อย ต่ำกว่าเส้นความยากจน น่าจะเป็นการแก้ไขปัญหายากจนได้อย่างแท้จริง นายสุภชัยกล่าวต่อว่านะครับ พรรคภูมิใจไทยเสนอร่างรัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติมจำนวน สาม ฉบับได้แก่ ฉบับที่หนึ่ง แก้ไขมาตรา ห้าสิบห้า โดยเพิ่มมาตรา ห้าสิบห้าทับหนึ่ง ให้ประชาชนมีรายได้พื้นฐานในการดำรงชีวิตอย่างทั่วถึง โดยประชาชนไม่ต้องเรียกร้อง แต่กำหนดให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาล จัดให้ประชาชนมีรายได้ทั่วหน้า โดยให้เงินสดแก่ประชาชนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาท ต่อคนต่อเดือน เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนได้อย่างแท้จริง นายสุภชัยกล่าวต่ออีกว่านะครับ หลักประกันทั่วหน้า รักษาทุกโรคในอดีตนะครับ วิจารณ์ว่าเป็นเรื่องเพ้อฝันเกิดขึ้นไม่ได้ แต่วันนี้ต้องยอมรับว่าเกิดขึ้นได้จริงและทำได้ ถ้าบอกว่า สามสิบ บาทรักษาทุกโรค เจ็บก็หายได้ แต่ความจนก็ยังอยู่ ถ้าอยากให้คนไทยไม่เจ็บหรือไม่จนด้วย ตนเห็นว่าสมควรทำเรื่องนี้โดยกำหนดให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลช่วยเหลือเหมือนสามสิบบาทรักษาทุกโรค เพื่อให้เกิดขึ้นจริงนายสุภชัยกล่าวนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่สสออกมาเสนอนะครับให้แก้ไขรัฐธรรมนูญเสนอแจกเงินให้คนจนนะครับ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ และการเสนอครั้งนี้นะครับคือการเสนอให้แจกเงินให้ประชาชนตลอดนะครับไม่ใช่แจกแค่ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับแต่จะเป็นการให้ไปตลอดเรียกได้ว่าเป็นการประกันรายได้ให้คนจนเลยทีเดียวนะครับ ถ้าทำได้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับดีกว่าแจกเงินแห้งนะครับซื้อได้แต่มาม่าปลากระป๋องนะครับยาสีฟันสบู่จะเอาเงินให้ลูกไปโรงเรียนก็ให้ไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารดีๆนะครับที่สสเสนอแจกเงินสดนะครับโอนเข้าบัญชีให้คนจนนะครับเดือนละ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารโครงการเยียวยาจากรัฐบาลนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ